ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
โปรดเธอขอร้อง จากใจจะไม่ฟ้อง ว่ามีใครคนนั้นที่ใจเธอต้องการ แค่บอกให้ได้รู้ ถ้าหากไม่ใช่ฉัน อย่าทำให้แอบหวังไปอีกฝ่ายเดียว เมื่อแม้ค่ำคืน ฉันยืนอยู่ตรงที่เก่ายิ่งแอบหวังให้เราเป็นมากกว่านี้ แต่เมื่อเธอยิ่งเข้าไป กลับเหมือนยิ่งห่างไกลทุกทีจากเธอบอกเลยว่าฉันต้องพยายาม นานแค่ไหนที่จะทำลายกำแพงหัวใจของเธอให้เธอลายลงบอกให้รู้ อย่าปล่อยให้ฉันคิดวกวนแอบไปฝันอยู่ข้างบน หาทางจะลงให้เจอ Ooh, I don't wanna talk about it ทั้งที่ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าคงไม่มีสิทธิ์แต่บังเอิญใจมันไปอยู่ที่เธอแล้วไงแค่มันก็ยังไม่รู้ที่เธอคืออยู่ข้างใน อยากเป็นใครคนนั้นคนที่เธอต้องการ Although the thought of you just melt your heart เป็นมันไปได้ไหมถ้าปล่อยให้ฉันได้หวังวานกำแพงเธอที่สูงให้ฉันจะลายลงมาโอ้ เมื่อแม้ค่ำคืน ฉันยืนอยู่ตรงที่เก่ายิ่งแอบหวังให้เราเป็นมากกว่านี้ แต่เมื่อเธอยิ่งเข้าไป กลับเหมือนยิ่งห่างไกลทุกทีจากเธอบอกเลยว่าฉันต้องพยายาม นานแค่ไหนที่จะทำลายกำแพงหัวใจของเธอให้เธอลายลงบอกให้รู้ อย่าปล่อยให้ฉันคิดวกวนแอบไปฝันอยู่ข้างบน หาทางจะลง
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตรงท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในคลิปสอนนี้นะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ เป็นคีย์ G นะครับผม คอร์ดแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ C ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนนี้ผมไปใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับ เป็นแบบสี่นิ้ว หรือเป็นแบบทาบได้นะครับผม แต่ว่าแบบสามนิ้วก็ไม่ได้ผิด แล้วก็เพราะด้วยนะครับ คล่องแล้วค่อยอัพเวลขึ้นนะครับผม สำหรับวิธีการดีดที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับผมในเพลงนี้ก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่น ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับผมจะจุดแสดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่นดีดลงสองครั้งครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ในคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดแสดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่นดีดลงสองครั้งครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็อาจจะลด speed นะครับเป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับฝึกช้าๆตามผมไม่ทันก่อนแล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับห้ามท้อห้ามเครียดนะครับแต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอนผมน้าจร เชียงใหม่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับไปเลยครับไปเลยฮึบ one two three four ลองลองขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลองลอง ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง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  ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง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  ลองลองขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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  ลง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 ขึ้นขึ้นลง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 ลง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 ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นลงลงลง.
กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม